สวัสดีค่ะ มาพบกันนะคะกับ Best Saranya ค่ะ นี่นะคะ
เปิดประตูสิลูก
คุณพ่อก็จะพาน้องเบสออกไปนอกบ้านนะคะไปเที่ยวข้างนอกชมสวนนี่ค่ะ
อืม เปิดประตูยังไง อืมเปิดประตู
เปิดประตู เปิดประตูยังไงคะ
อืม เปิดยังไงลูก
เปิดตรงไหนเอ่ย
เปิดตรงนี้อะไร
<laughs>
อ่ะเนี่ยเปิดประตูอ่ะ
เปิดประต
เปิดประตูกัน
ูเปิดประตูออกนอกบ้านน้องเบส
อ่ะ <laughs>
มองต้นไม้แล้วค่ะ
เปิดประตูลูก
มองต้นไม้และอ่าเปิดประตูให้พ่อเปิดประตูให้หน่อย
อ่ะเปิดประตู เปิดประตูสิอืม <laughs> จะหนี อืม
หมุน
หมุนไม่ได้ยังไม่ อืม
<laughs>
อย่างนี้
อืม
อ่าดัน
ดันออก นั่นแหละ
<laughs>
เก่งมากลูก นี่นะคะ เดี๋ยวจะไปเดินเล่นกันข้างนอก ไปชมต้นไม้กันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวชมต้นไม้แถวบ้านเราก่อนเนาะ นี่คือดอกอะไรมอง นี่คือดอก ต้อยติ่งฝรั่งลูก ต้นไม้เต็มเลย น้องเบสดู ต้นไม้ มาชมสวนต้นไม้กันนะคะ อืม มือจับคว้าเลย นี่เขาเรียกว่าต้นยางอินเดียลูก ต้นยางอินเดีย ใบใหญ่ลูก เนี่ยค่ะ ต้นยางอินเดียลูก น้องเบส น้องเบสขา นี่น้องเบสดูใบนี้สิลูกใหญ่ไหม นี่ต้นพลู พลูด่าง พลูด่างใบใหญ่เลย โต โตแล้วเนี่ยเห็นไหมคะ นี่ โอ้ น้องเบส พลูด่างใบเบ้อเร่อเลยเห็นไหมคะ อืม ชมต้นไม้ชมสวน ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมช่อง Best Saranya ค่ะ แล้วกลับมาพบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ